ขอกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกผู้ทุกคนเนาะบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทั้งฝั่งไทยและพี่น้องทั้งต่างประเทศกับบ่าวแอก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอไซบุรีอีกแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มื้อนี้บ่าวแอก็ได้เดินทางมาอยู่ที่บ้านหนองบัวทองเนาะก็คือบ่าวแอสิมาอัปเดต เฮือนของเอ้ยแขกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็หลังจากทางแม่พี่ลมเพิ่นได้ ซื้อดินให้แล้วก็ ปลุกเฮือนให้เนาะแล้วก็ บ่าวแอก็สิมาอัปเดตเรื่องเฮือนซานเพิ่นว่าเนาะหลังจากที่ว่าเพิ่นได้ดินได้ดอนแล้วแล้วก็ได้เฮือนได้ซานแล้วเพิ่น สิมีอาชีพเฮ็ดหยังต่อเนาะแล้วเพิ่นสิขยับขยาย ทำมาหากินจั่งใดแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่าวแอสิพาไปรับชมเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือ มื้อนี้มันก็ มืดครึ้มฝนแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าคืนเมื่อคืนนี่ก็ฝนตกเนาะเดี๋ยวบ่าวแอสิพาไปเบิ่งเด้อก็คือตอนนี้เอื้อยเพิ่นก็ กำลังมาแต่ไป แย่ไข่มดแดงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่าวแอสิพาไปเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคือตอนนี้บ่าวแอก็มาฮอดเฮือนฮอดซานเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็คือ ดินทางแม่พี่ลมเพิ่นซื้อให้เนาะเพิ่นก็เฮ็ดรั้วเฮ็ดหยังเนาะก็ กันแบ้กันหยัง ไว้ก็สวยงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นปลูกผักปลูกหญ้าเนาะเพิ่นก็เฮ็ดรั้วก็ ที่คักแบบกันแบ้กันหยังเนาะก็ พัฒนาหลายเนาะก็มีนำ หมักจับหมักหยังเนาะเพิ่นก็ปลูก เพิ่นก็ทางนี้ก็ กันแบ้กันหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาแต่ไส
แย่ไข่มดแดง
อย่าเข้ามาแดง <laughs> โอ้เป็นจังไดห่างหายไปหลายเดือนแล้วนี่ พัฒนาไปหลายเนาะ
แล้วค่อยเฮ็ดค่อยไปเฮ็ดอะไร
เออ
ยากหายากเฮ็ดน้ำ
ใครอยู่ฝนตกอยู่เนาะ
นั่นแหละ
เอามาแต่ใช้ของปลูกของพังเนี่ยนะ
อ่ะกล้าเอา
กล้าเอาเนาะ เออปลูกถั่วปลูก
กล้าเบี้ยโตเจ้ามาให้แล้ว
เออเพิ่นก็ปลูกถั่วปลูกหยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปลูกผักปลูกหญ้าเนาะชีวิต แบบพออยู่พอเพียง
ของ ยังบ่ทันได้มียังอันนั้นได้ยังพาแลนเฮ็ดแลนหากันอยู่
หาหยังน่ะ
หาข้าวหาน้ำกินนี่แหละจะได้นั่นก็
เออ
รอบแรกยังคอยมียองเครื่องก็ได้
เออ
มันบ่ค่อยมีเวลาย่ำหมู
สบายดีเด้อสบายดีสบายดี
สบายดีบางเดือนก็ตอนเช้า
สบายดีสบายดีอยู่ดีมีแห้งเนาะปีใหม่ละ
แห้ง
<laughs> เออ
ยังหกคือเก่านี่แหละ
เดี๋ยวเขากากยามันยามันเอาแบบธรรมชาติเนี่ยนะเพราะเครื่องปลูก
จะเฮ็ดอะไร แล่นหาข้าวน้ำ
เครื่องปลูกก็แก่หลายเลยเนาะยังทำไมมัน
แล่น ทำต่างชาติเพิ่นก็ซื้อมาให้แล้ว
ขึ้นนี่พอแห้งอยู่เนาะ
มันบ่มีปุ๋ยหด
อืม เออ
ปลาต่างคอยมันแห้งนะกุ
เด็กน้อยไปทางไหนหมดมื้อนี้
ฮะ
เด็กน้อยไปทางไหนหมดมื้อนี้
ปูไปเบิ่งก็เจ้าชะช่างพุ่น
เออสาป่าบ่
นั่นแหละ
กะหลอกกะหล่ำก็มีเนาะ
นี่ มีแล้วก็ปลูกทุกอย่างนะ
ปลูกทุกอย่างเนาะ ยังบ่ใหญ่อีกเดือนสองเดือนพู้นแหล้วจึงสิได้กินนี่เนาะ
นั่นแหละเอาก็ลงมือ
อืม
อันนี้นะเอามาแตงนี่เจ้าชื่อมาให้นะ สองโตน้อยนั่นที่เจ้าเลาะมันเจ้าแมลง
อันนี้นะ
โอ้จนบ่มีมากเขาเห็น
จนบ่มีมาก <laughs> เออ
มากยังประทันมากกระดกคูคอสิให้ได้เขาเลาะแล้วก็
เออ
ยามแมลงแม่หดชวนเขาเลาะเห็นแล้วเขาก็เด็ดกิน
อืมก็อย่าดอกกินแล้วเนาะ
พอได้ก็เจ้ากิน
อืม ตกทั่วทีปเลยฝนนะ
ผลอะไร
แม่นคือตอนนี้ก็ท้องฟ้าก็คือ มืดครึ้มฝนอยู่พ่อแม่พี่น้องก็คือช่วงนี้ฝน
กำลังจมว่าว่าเอ๊ะไปใส่เด้
ตกเนาะ
ใช้ครบ
เป็นไงไฟไฟโซลาร์เซลล์นี่ได้ใช้ได้ปกติบ่
ใช้ได้ปกติ
แต่ว่ากายมากลางคืนนี่ก็คือว่าหุ่งคักอยู่นะ
กายอยู่เนาะ
กายกายซุมื้ออยู่
หาบ่แวเนาะ
โอ้มันค่ำแล้วก็ว่านั่นเนาะ เออกายแบบโอ้ไฟส่องเข้ามาอยู่แต่นั่น
เออ
เปลี่ยนแปลงใหม่เนาะมันเป็นเป็นจังไดจึงว่าเปลี่ยนอันนี้มัน พอทางหน้ามันก็บ่นั่นปานใดเนาะ
เปลี่ยนแปลงหมดนะ
อืมเปลี่ยนแปลงหมด
มันนั่น
มันหอมเนาะ คือว่าทางทางเออทางนี้มันหอมก็เฮ็ดเฮ็ดแบบนี้ก็โอเคสวยงามอยู่
พร้อมแล้วก็ ปรับใหม่ เนาะ
อืมแบบนี้ก็โอเค
ครับอยู่บ่
อืม
เอาแน่เหม็นแต่เหี่ยวได้นี่
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
มันมันมีเวลาสักตากข้างนอกมันก็ฝนตก
อืมเพิ่นก็เปลี่ยนแปลงใหม่เนาะ
เอาทางนอกกว้าง
แม่นเพราะว่าจังได้อั่นแขกคนมาอย่างนั้นเนาะ
นั่นแหละ
อื
ลงเที่ยวโคมนี่บ่มีโคมการเครียดเมื่อคืนนี่บ่แม่เอ้ย
ม ฝนตกแฮงบ่อยู่พี่นะ
ก็ธรรมดามันร้อนแล้วการเครียดน้อย
อืม
ก็ก็ก็หมดแดงโคม
แม่นบ่มาแล้ว แม่นแม่นแม่นมาพี่เร็วมาเอานมเร็ว มาเอาขนมมา มาเร็ว
หลานก็ครับเอ้ยเอ้มาบ่
ไปเบิ่งเขาซาป่าติ
เรียนว่าจอเจ๊เจ๊แล้วเดี๋ยวนี้
เจ้าไปทางป้าอยู่ใช่ไหน
เด้เลาะทางนี่
ทางป้ารับจ้างเพิ่นบ่
แม่แล้ว
ซื้อขนมมาฝากแล้ว ใช้ผู้ใดถามหานี่บ่ ผู้นั้นบ่โอ้ยผู้นี้บ่ถามบ่ให้นะขนมนี่ นะ อืม
กินข้าวมาแล้วบ่
กินแล้ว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 
เดี๋ยวว่าบ่ทันกินสุกไข่มดแดงกิน
อ๋อได้หลายบ่ครับแดง
แย่ไข่มดแดงพอได้ไปชื่อข้าว
เออใช้ใช้เบิ่งน้ำได้ดู
เดี๋ยวมดแดง
มันก็ตึงอยู่บ่ครับมดแดง
ตัวตึงตัวบอก
อืม
เมื่อย
อืมโอ้ยมันก็โอเคเนี่ย
ทำนี่แหละ
มันมันก็ยังบ่ทันใหญ่ปานใดเนาะโอเคจังอยู่
ยัง นี่แหละ ทางบ่ใช้แป้งใช้แป้งแล้วเขาติ
มันขิวเนาะ
เจ้าบ่ได้ อืมมันผู้ลางคนเขาพิษกระเพาะ
มันขิว แม่น
คอยว่านนี่ก็ เจ็บอันนี้นี่ โอ้ยเอ้ย
เป็นแน่น่ะ
ประดงนี่มันขึ้น
ฮะ
ประดงประดงเขาคอ
เออ
เจ็บแล้วก็เลี้ยวเห็นตั้งแต่ยากินห่านเพิ่นเรือ
เป็นจั่งใดเต่านี่คือลุแท้เนี่ย
ฝนตกคืนนี้ได้
ลุเลยแม่นบ่
หมดแดงครบอยู่ไม่สุด
อืม ใช่ว่าเฮ็ดเต่าเต่าตัวใดแน่เฮ็ดเต่าน่ะ
เห็ดตัวนั้นเห็ดน้ำมูแล้วบัดนี้แหละทุนบ่มีแล้วก็ยาโจะ
เดี๋ยวนี้หั้นใด
แม่นแล้ว
เพิ่นบ่ให้เฮ็ดนำบ่หรือจั่งใด
เออเพิ่นก็ เพิ่นก็ให้เฮ็ดก็คือบ่ให้เฮ็ดจักสิว่าได้มันบ่มีทุนแล้วก็บ่ได้เฮ็ดน้ำมู
บ่ บ่มีทุนซื้อไม้ซื้อหยังหั้นบ่
แม่นแล้ว
อืม
ซื้อลีนซื้อน้ำมันซื้อไม้ครบหมด
อืม
แล้วก็แล้วมาเฮ็ดเอาเองแล้วเพิ่นมาเจ้าขายไม้ให้
ไม้อันนี้ใด
ไม้สิลงเตานะไม้เขาตัดนี่ไม้ยืนมันเขาตัดแหละ
ไม้
คอยบ่มีเงินซื้อ
อืม
ว่าชุดรถบางแล้วนี่หันจูดได้ ได้แปดชอบก็พอดีได้ซื้อข้าวกิน
แปดชอบบ่ได้จักล้านน่ะ
ก็
<laughs>
คอยจนให้คอยปวด
เป็นหยังน่ะ
คอยกระดูกเขาอันนั้นก็ว่าประดงเขาคอ
บ่ต้องเขาคอ
ประดงเขาคอเลยไปขุดกระปูหวานนี่เงินสิบห้าพัน
มันเป็นยาหยังน่ะ
อันนี้ฮะยาดีประดง
อืม
ของกานุคำ
อืม
แล้วก็ยาเราก็เหลือกวดเดียวในห่านก็ไปกับ ทานเท่าแน่ป้าเอ้ยเขาปวดรีเฮ็ดอะไรปวดบนอื่นก็ปวดเพราะปวดนี่มันปวดนี่เฮ็ดได้สิได้หากินให้ลูก ก็บอลโอ้ยก็โอ้ยแล้วไปขุดกระปูกับหลานวานี่ก็จะว่าป้าแขกจะเป็นหยัง กูเจ็บคอมือกูนางเลยมันปวดบ่แม่นว่ามันเจ็บ
อืม
มันแบบมันกัดนะปวดยุบยุบยุบ แล้วก็ได้ยาตัวเจ้าชื่อมาให้มาก่อนแล้วก็คั้น คั้นแล้วก็มันหมดพิษเย็นมันน่ะ ปวดอีก
ขึ้นคือเก่า บ่ได้หาอันพวกหญ้าอัน ทาบ่หญ้าเขาเอิ้นหยังประดงมดลิ้นบ่ บ่ได้หาบ่
อันนี้จักมันปวดลงบ่ดีมันก็คั้นเนาะ อันนี้มันเจ็บอันนี้
เจ็บบ่
ปวดยุบยุบยุบอันนี้ฮะนี่นี่ เห็นไข่อยู่นี่
อืม
วานนี่แขนเจ็บก็บ่อยู่
อืมขุดน้ำลงไปแม่นบ่
ปวด
<laughs>
เอาใจได้เนาะหยุดก็บ่มีกิน
แม่น
หยุดพัดลูกกินใช้แบบนี้เลยนี่
อืม
ตื่นมานมนม
โอ้ยเหี้ยมันละทิ่มแล้วเด้อ
เสียดายเด้
โอ้ยเจ้าไปเก็บเอาให้หยัง <laughs> ทิ่มแล้วล่ะทิ่มแล้วมันเหี้ยกันนะ
เอา
อืมโอ้แต่ว่าบรรยากาศนี่ก็คักกันเลยเนาะ
คักบ่
คักได้
เจ้ามาอยู่
ห่มไม้ห่มตอกนี่ก็คักอยู่นี่
ถือว่า อายุยืนเติบ
อืม
จมหาให้ได้ไปทางไหนเด้หรือว่าอย่าละบ่
อ๋ออ๋อดียาอืม
สามสิบห้าปุ๊
สามสิบห้าพัน
อือ
พระเจ้าไปซื้อสิบห้าพัน
สามสิบห้า
เอาเจ้าคือว่าไปซื้อสิบห้าพันเนี่ย
ไปดาวเอายังบริจายเงิน
เออ
ชิปนิ้วแล้วเป็นนบเราก็บริจะโพดแล้ว
เออ
ได้พังอาการแล้วก็ พังคอยเบ้าชูพังแล้วก็
ให้ได้เนาะอันนั้นเนาะ
จักจะว่าได้ไรเราก็จนน้ำตากำหน่วยน้ำ
อืม
คำเห็นกันอยู่คุมือข้ามมอเฮือนมอชานก็มีแต่คอย
อืม
ขาดคอยเมื่อไรแล้วก็หิว จะว่ายัง
อืม
พัวกับแบบนี้พอได้เฮ็ด มีเงินพอยังว่าให้เราคุมฐาน
อืม
มันนี่มันบ่มีเงินที่ซื้อใหม่ได้ ยังบ่ซอยกัน มาเด้ อืม เอากินเลย
พอ
บ่ได้เป็นหยังก็กินเด้ บ่
เขากินข้าวแซ่บ
เออโอ้ฝนฝนตกเลยนะ
มีก็ไว้เฮือนเด้อ เอาชาดเอามาปูเราขึ้นนั่งเทิง
อืมไผ
ไม่ยากดอกมันมีบอลชนแหละ
เอาสารมาปูขึ้นนั่งเทิง
ก็อย่าดอกบ่นั่นดอกบ่แห้งดอกฝนซุมื้อนี่
โอ้ย
ไปได้เดี๋ยวนี้เรื่องน้ำในเด้ซะเป็นจั่งใด
น้ำใน
ใช้ใช้จั่งใด
นี่แหละ
มันบ่มีแล้วมันขาดแคลนแล้วน้ำ
ขาดแคลนน้ำอะเนาะเพราะว่ามันตกแล้งอะเนาะ
เดือนสี่เดือนห้านี่ให้กระเต็ก
มันตกแรงแล้วมันบ่มีแล้วไปจอบก็ได้เทื่อละคุอันนี้
อืม
บางเทื่อก็ได้สองคุ
น้ำอะนะ น้ำกินบ่หรือน้ำหยัง
น้ำกินทั้งน้ำใช้
ทั้งน้ำกินน้ำใช้นี่แหละมัน
เอ อ
มันบ่มี
บ่มีเงินชื่อน้องกินน้ำธรรมชาติเอ้า
อืม
เฮ็ดอะไร
สิซื้อน้ำขาดข้าวซื้อข้าวขาดหุงอยู่หุงกิน
อืมบ่ได้ต้องโอ้บ่ละฝนนานๆทีมันตกเนาะ
คนก็พอแต่แต่
อืมเนาะ
คือเห็นนั่นแหล้วเนาะมันจะพอได้น้ำนี่
อืม
ขาดแคลนน้ำนี่แหละแห้ง
ช่วงนี้อะนะ
แม่น
อืม
อยากปลูกอยากพังก็มันค่าตัวเดียวนี่
น้ำน้ำในบ่อนี่แห้งแล้วบ่นี่หนองอะ
แห้งหมดแล้ว
เริ่มแห้งแล้วยังข้าวนี่จะซื้อได้
แห้งหมดแล้ว
ยังเพียงหัวเข่านี่มันทำบ่เป็นตาใส่มันขุ่นอุลู่
เออ มันมันขุ่นอยู่เนาะ
มีแต่ขี้ตมเป็นขี้ตม
อืม
บ่แล้วก็น้ำขี้ต้มว่าซั่นซะเนาะชักเครื่องก็บ่ได้
พอได้มาหดหดมือหดแรง
แม่นได้แต่ได้รดผักเนาะแต่ว่าแนวลงไปพุ่นก็คือสิใสอยู่พู้นน้ำตัวใหญ่อะเนาะ
เออ ใส่มันหันงัวควายพาแบบน้ำแบบให้
โง่ควายพาแต่ละมือแต่ละมือ
เออ
นาข้างให้นาซื่อๆใด
น้ำให้หน้าได้บ่แม่นน้ำมันนั่นเด้
อืม บัดเจ้าขุดขุดอยู่ไสนี่
ขุดอยู่หลุมนี่
นี่เด้นี่แจกันหน้าตอน
อือ เออ
ไปเบิ่งบ่แหละ
โอ้ยบ่ไปดอกมันไกล
<laughs> ก็บ่ได้ไกลเลยยางลงคอนี่มันหัดบ่พอได้นะคือเว้าเนาะ
อืม ปลาฝนแห้งเด้เนาะ
อ่ะสิขึ้นก็ขึ้นนะ
อืมโอ้ยนั่งอยู่นี่ก็ได้ดอก
กู้แม่พอ
มันก็ตกบ่แห้งพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยฝนตก
โพ้นเขาไปชนพ้นก็บ่อยากขึ้นเอาขึ้นในอูเลย
<laughs> ฝนตกฝนตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ฝนตกได้แต่คนนี่แหละคังไว้
อืม
คันแห้งก็ลิก็คังมาอยู่คือกันแล้ว
อันใดอันผ้าเนี่ยอันใดคือบ่เก็บแต่ผ้าห่มผ้าห่มบ่
โหบแล้ว
อืม
จะสิตกจากมือแล้ว
อืม
ขาดแค่น้ำนี่แล้ว
ตอนนี้ก็มีแต่เรื่องน้ำเนาะน้ำกินน้ำใช้ก็
นั่นแหละ
ยากยากกับตัวนี้เนาะ
คันว่าแห้งได้หนึ่งมากก็อย่าปูอย่าพังพอได้แลกเปลี่ยนข้าวน้ำจำปาชูลูกกินนี่แหละ
อืม อืม
มันหัด บ่มีน้ำแล้วก็จะเช็ดอะไร
คาแล้วเนาะ
อือ หมดพื้นบืนแล้วบ่แอเอ้ย
อืม
นั่นคือว่าหมูนอนจะแช่ยังไม่ได้นอนก็หาจกน้ำ
มันมันออกบ่อบ่อะไรจั่งใด
น้ำอะ
อืม
มันก็พอถึงคันมันออกบ่อมันคอยออกมาแล้วก็จับเอา
อืม
เถื่อเก้าโมงสิบโมงหมูนอนก็ไม่ได้นอนแล้วอีต้นผักปลูกแล้วก็จะกิน
เออ
แล้วก็คอยจอบเอามาแล้วก็หดทุละจอกทุละจอกปุ๋ยก็ชื่อมาแหละว่าสิใช้ผสมแล้วเรียบร้อยแต่คิดว่าได้เฮียปุ๋ยก็ได้
อืม เขาลักเอาบ่หรือจั่งใด
ปุ๋ยตัวจะเห็นนั่นแหละเห็นว่าเต็มถุงปุ๋ยชับชีกับปุ๋ยขาวปุ๋ยขาวได้เขาหายเอาเรือน้อยเดียว
อืม
ปุ๋ยจะคงทงตัวจะเห็นนั่นแหละทำง่ายมาแต่ผม
อืม
เขาเอาแล้วก็ยังไม่ได้มีเงินซื้อปุ๋ยใส่นี่
เพราะว่ามันปลูกมันก็ต้องใส่ปุ๋ยใส่หยังนะเนาะ
มี นั่นแหละ
อันนี้หย่อนหย่อนออกมาจากอันนั้นบ่
แม่แล้วก้าต้นตัวได้มันใหญ่แล้วก็ย้อนออกมาใส่ของเขาเองมาในและสิอัดทั้งนี้เพิ่นให้อัดและสิปลูกผังใส่ของตัวเองเอาบัดนี้
ไผทางใดน่ะ
ฮะ
เพิ่นให้อัดทางใดน่ะ
นี่เด้ป่องนี่อัดหมดเพิ่นว่าบ่เข้าตำรา
เออ ไปเจ้าของที่เพิ่นหั้นใด
มันบ่แม่นเจ้าของที่แบบว่าคันเว้าอีกอย่างก็ว่างมงวยเนาะบ้านเขาคนอื่นเว้านะ
อืม
เอ้าแบบ
อ๋อเพิ่นนั่นให้อัดให้กัน
ว่าโหราศาสตร์เพิ่นมาก็พอได้ยังเพิ่นมาแวะด้วยความบังเอิญแล้วก็เพิ่นท้วงเพิ่นว่าให้ปิดซะทางตะเวนตกหันให้ปิดให้มันวิดซะดินที่เจ้า
อืม
อันนี้แต่เจ้ายังว่าเพิ่งว่าอิงยังเป็นตัวตนตัวเองบ่ได้เก็บมา
อืม
เก็บมาบีว้าวแล้วบ่ขาดแห้งๆกับน้ำนี่แหละอยากปลูกอยากพัง
อืมแม่นนะว่าปลูกฝังมันก็ต้องมีน้ำมีในเนาะมีน้ำมีใน
คอยไป แม่แหละคนแบบว่าอยู่บ้านเฮาก็ใช้น้ำกินเครื่องปลูกเครื่องพังเนาะ
นั่น แม่นๆ
คันว่าปลูกพังบ่ได้แล้วก็แล้วแหละบ่ได้กิน
อืม
เลยขวัญโอ้ย
มาเลยไหม
ผลึกเนาะสมุนเฮานี่ก็ได้
โอ้ยบ่ธรรมดา
คือดื้อแท้เฮ้ยหึจับมือนำได้นี่เมื่อบ่มาอยู่นำบ่าวอ๋อ
เจ้าไม่ใช่ เออมันหายอยากได้ขนมมันนี่ปัดขี้ดินออกแน่
อืม
ตื่นมานมนมนมเมื่อเช้านี่แม่เอามีเงินห้าพันไปชื่อมีมาให้
อืม
เริ่มได้เลย
โอ้ ขนมอยู่ในถุงนั่นน่ะโห
เริ่มสิบกุ้มเขาเลย
โอ้แฮ่งนับมื้อใหญ่แฮ่งกินหลายแล้ว
ทั้งเข่าทั้งขนม
อืม
เถื่อเห็นเล็กตะเช้าตะชอยไปน้ำห่านเขากลับไปดึงเอาเถื่อคอยบุมีคอยจะว่าเออไปหาก็เด้อจึงมาจ่าย
อืมเขาเขาก็ให้ติปอยู่บ่
ก็ให้อยู่บางครั้งบางคราวเถื่อห้าเถื่อสี่นี่แหละ
อืม
เกินกว่าหันกันเนาะจนโตนี่แหละหาให้เขาบ่ได้
อืม
หามาคือว่าแล้วมือหามือชิบทกพุ่นทกพี่ไปบ่ฮอดพอใช้หนี้เขา
อืม อ่าก็โอเคเด้อเดี๋ยวมื้อนี้น้องก็สิได้เดินทางกลับก่อนเนาะโดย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 เป็นจังไดก็ปีใหม่แล้วก็ขอให้อยู่ดีมีแรงเนาะ
สาธุ
อืมให้
ให้ถูกเลขถูกเบอร์นะเด้อ
แม่นแม่นว่าเฮือนชานก็ได้ดินดอนตอนหญ้าก็ได้หมดแล้วเนาะยังขาดแต่เรื่องน้ำเรื่องในนี่แหละแต่ว่าปีใหม่ก็น้องก็สิอวยพรให้อยู่ดีมีแรงหมดทุกคนเนาะ
แม่นแล้ว สาธุ
อืม
บ่แอคือกันแหละ
โดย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 
ให้พ่อโชคพ่อชัยลงเหนือลงใต้ก็ได้
โดยโดยโดย
อ้าวให้รับแต่โชคให้รับแต่ชัยแหล้วไปทางใดก็ไปก็ได้เนาะ
โดยโดย โดย
ทุกคนที่ว่าเขาเบิ่งก็รับโชครับชัยนำกันละปีใหม่เนาะ
เนาะปีใหม่แล้วก็เนาะอืมเอา
อ่า เออทุ <laughs> ทุ
สาธุเด้อก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่แอก็ได้มาอัปเดตเรื่องเฮือนเอ้ยแขกเพิ่นเนาะเพิ่นก็ ปีใหม่แล้วก็อยู่ดีมีแฮงหมดทุกคนเนาะเพิ่นก็ได้ก็มีแต่ เพิ่นก็ขยันเนาะแล้วก็เรื่องเครื่องปลูกของฝังที่บ่แอซื้อมาให้เพิ่น เพิ่นก็ได้ปลูก ก็ได้ส่วนหนึ่งเนาะก็คือว่าตอนนี้มันก็เพิ่นก็ขาดแคลนเรื่องน้ำใช้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ว่าตรงนี้มันสิหน้าแล้งเนาะ บ่อน เพิ่นอยู่ก็มันก็เป็น เนินโคกแน่เพิ่นแล้วก็ น้ำบ่อที่เพิ่นไปขุดไว้มันก็แห้งแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องมันก็แบบ ใช้กินนำมันก็ไปตักได้แต่กระป๋องน้อยหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ช่วงนี้ก็ตอนนี้ก็บ่เอก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องก็คือตอนนี้มันฝนตกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือ ตอนนี้ก็ฝนตกพ่อแม่พี่น้องบ่แอก็สิได้เดินทางกลับก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อก็ขอกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะที่เข้ามารับชมคลิปบ่แอก็ขอกราบสบายดีเด้อ